สิบ วิธีง่ายๆ ที่ช่วยให้กฎของแรงดึงดูดเป็นจริงและเข้มข้นมากขึ้นใน ห้า นาที การแสดงการยืนยันของคุณใช้เวลาเพียง ห้า นาที ด้วยพลังที่มุ่งเน้น การยืนยันและความกตัญญู การแสดงความปรารถนาและความฝันของคุณ บางครั้งอาจเป็นเรื่องยาก การแสดงบางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นจะต้องมีกระบวนการที่ยืดเยื้อเสมอไป ด้วยพลังที่มุ่งเน้นเพียง ห้า นาที คุณสามารถปรับทัศนคติของคุณและดึงดูดความมั่งคั่งทางการเงินได้ ต่อไปนี้เป็นการแนะนำโดยย่อ เกี่ยวกับวิธีการ manifesting ดึงดูดความต้องการของคุณภายใน ห้า นาที ข้อ หนึ่ง แสดงเจตนาที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง จงเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจจำนวนเงินที่คุณต้องการ แสดงให้ชัดเจน มีความเฉพาะเจาะจง และสมจริงในความตั้งใจของคุณ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะต้องการเงินมากขึ้น ยังคลุมเครือเกินไป ให้ระบุจำนวนเงินที่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ อย่างเช่น ฉันกำลังหาเงินเพิ่มอีก ห้าร้อย ดอลลาร์ เพื่อใช้จ่ายบิลและค่าใช้จ่ายในเดือนนี้ ข้อ สอง เลือกพื้นที่ที่สงบเงียบ เลือกพื้นที่ที่สงบและสะดวกสบาย ที่คุณสามารถนั่งหรือยืนได้โดยไม่มีสิ่งรบกวนใจ หามุมในห้องเงียบๆ หรือในสวนสาธารณะ หรือที่ใดก็ได้ที่คุณสามารถมุ่งเน้นความใส่ใจไปที่กระบวนการ manifest เพียงอย่างเดียว ข้อ สาม การหายใจเข้าลึกๆ และผ่อนคลาย หลับตาแล้วหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ อย่างเล็กน้อย หายใจเข้าลึกๆ ผ่านทางจมูกปล่อยให้ปอดเต็มไปด้วยอากาศ จากนั้นหายใจออกช้าๆทางปาก รู้สึกถึงความตึงเครียดและความเครียดที่ออกมาจากร่างกายของคุณทุกครั้งที่คุณหายใจออก ข้อ สี่ การแสดงภาพ ลองนึกภาพฉากที่สดใส ซึ่งคุณได้รับเงินที่คุณแสดงออกมาแล้ว ลองจินตนาการถึงการถือเงินจำนวนที่แน่นอนไว้ในมือ ไม่ว่าจะเป็นเงินสด เช็ค หรือรูปแบบเงินดิจิทัล สัมผัสเนื้อสัมผัสของธนบัตร น้ำหนักของเหรียญ และความพึงพอใจในการดูตัวเลขบนหน้าจอ ข้อ ห้า การยืนยันเชิงบวก สำหรับความอุดมสมบูรณ์ คำยืนยันที่สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน ทำการยืนยันเช่น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันดึงดูดโอกาสมากมายเข้ามาหาฉัน ข้อความที่ทรงพลังที่ตอกย้ำความเชื่อของคุณในการดึงดูดเงิน ข้อ หก ความกตัญญูต่อความเจริญรุ่งเรือง แสดงความขอบคุณอย่างจริงใจสำหรับเงินที่จักรวาลมอบให้ ราวกับว่ามันอยู่ในชีวิตของคุณแล้ว รู้สึกถึงความกตัญญูอย่างลึกซึ้งในใจของคุณ สำหรับพรทางการเงินที่กำลังจะมาถึง ความกตัญญูขยายพลังด้านบวกของคุณ และจัดตำแหน่งคุณให้สอดคล้องกับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ ข้อ เจ็ด ความไว้วางใจและการเปิดเผย ปล่อยสิ่งที่แนบมากับคำว่าอย่างไรและเมื่อใดในการ manifest วางใจได้ว่าจักรวาลกำลังทำงานเพื่อปรับสถานการณ์ให้ตรงตามความต้องการของคุณ ละทิ้งความสงสัยหรือความกังวลใดๆ และปล่อยให้กระบวนการคล้ายๆอย่างเป็นธรรมชาติ ข้อ แปด เปิดตา เมื่อคุณเปิดตาของคุณเบาๆ และหายใจเข้าลึกๆเป็นครั้งสุดท้าย รู้สึกถึงความสงบและความมั่นใจว่าความตั้งใจของคุณได้ถูกกำหนดขึ้นแล้ว ข้อ เก้า แบกความรู้สึกไว้ตลอดทั้งวัน พกพาความรู้สึกของความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน ติดตัวไปกับคุณในขณะที่คุณดำเนินวันต่อไป ลองนึกถึงภาพเงินที่คุณแสดงออกมานั้นอยู่ในความครอบครองของคุณแล้ว จินตนาการภาพตัวเองทำการตัดสินใจทางการเงินอย่างฉลาด และรู้สึกถึงความปลอดภัย ข้อ สิบ คอยติดตามสัญญาณและโอกาส ระวังสัญญาณความบังเอิญหรือโอกาสที่เกี่ยวข้องกับเงินที่ปรากฏทำตามสัญชาตญาณของคุณ และดำเนินการที่ได้รับแรงบันดาลใจ ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินของคุณ เคล็ดลับในการ manifesting ของคุณให้ได้ผลเร็วที่สุดก็คือ หนึ่ง ทำให้กิจวัตรการแสดงการเจตจำนงของคุณ ห้า นาทีขึ้นไปต่อวัน เป็นกิจวัตรประจำวันเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอค่ะ ข้อ สอง คือรักษาความเชื่อเชิงบวกและแน่วแน่ในความสามารถของคุณ ในการดึงดูดความมั่งคั่งทางการเงิน ข้อ สาม ปลูกฝังความรู้สึกมีคุณค่าในการรับและเพลิดเพลินกับความเจริญรุ่งเรือง สี่ เปิดรับช่องทางที่ไม่คาดคิด ซึ่งเงินจะไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ โปรดจำไว้ว่าเพียง ห้า นาทีสั้นๆต่อวัน คุณก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังที่ปรับความคิด ความรู้สึก และความตั้งใจของคุณให้สอดคล้องกับแรงสั่นสะเทือนของความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน ความพยายามที่มุ่งเน้นของคุณสามารถเป็นจุดเริ่มต้นการดึงดูดเงินที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตคุณได้นะคะ โปรดจำไว้ว่าแม้เพียง ห้า นาทีสั้นๆต่อวัน คุณก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังที่ปรับความคิด ความรู้สึก และความตั้งใจของคุณ ให้สอดคล้องกับแรงสั่นสะเทือนของความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน ความพยายามที่มุ่งเน้นของคุณ สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการดึงดูดเงินที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะหากคุณฟังมาถึงจุดนี้ ขอขอบคุณในการสนับสนุนและก็เสียสละเวลามารับฟังวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกแชร์ หากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ